ต่อมานะคะบทที่แปดอ่ะมาถึงในหัวข้อเรื่อง พัฒนาการทางเศรษฐกิจในยุคการผลิตเพื่อส่งออกและอ่ะเป็นยังไง การผลิตเพื่อส่งส่งออกเป็นยังไง การผลิตเพื่อส่งออกก็คือก่อนหน้านี้ในช่วงของรัตนโกสินทร์ตอนต้นเศรษฐกิจเราเป็นแบบ อ่าก่อน ก่อน ช่วงอ่าก่อนช่วงทำเบลลิ่งใช่ไหมอ่ะนั่นแหละเศรษฐกิจของเรามันเป็นแบบยังชีพอะคือทำกันในครัวเรือนแล้วก็ เอาไปแค่แลกเปลี่ยนกันภายในท้องถิ่นแต่การส่งออกนั้นคือทำในจำนวนที่มากมายมหาศาลแล้วส่งไปขายยังต่างประเทศเออการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของไทยภาย หลังการทำสนธิสัญญาเบลริงนั้น มันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไปดังนี้ค่ะ คือหนึ่งเรามีการติดต่อกับต่างประเทศอย่างกว้างขวางขึ้น คือมีทั้งเรือสินค้าต่างชาติ มาเดินทางเข้ามาค้าขายในกรุงเทพ ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็มีน้อยไงแต่พอหลังจากที่เราทำสัญญาเบลลิ่งไปแล้วเนี่ยมันก็เริ่มมีการแบบ เออมีคนต่างชาติก็สนใจที่จะมาทำติดต่อค้าขายกับเราอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสองคือเกิดการยกเลิกระบบ ผูกขาด การค้าแล้วเปลี่ยนมาเป็นระบบเสรีเป็นการค้าระบบ ระบบการค้าเสรีเอ่อและพระคลังสินค้าก็ยุติลงคือไม่เอาแล้วพระคลังสินค้าบอลลิงไม่เอาคือ อ่าประเทศอังกฤษเนี่ยหรือต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองว่าการที่เขาจะเข้ามาค้าขายกับกับพ่อค้าจริงๆของคนไทยเนี่ยมันทำให้เขา เสียเปรียบอะเพราะว่า เขาทำไมเขาต้องไปขายให้พระคลังสินค้าแล้วการที่เขาขายพระคลังสินค้าเนี่ยเขาต้องขายในจำนวนเงินเท่านี้แต่พระคลังสินค้าเอาสินค้าเขาไปขายต่อให้กับคนไทยอ่ะได้กับบวกกำไรมากขึ้นแล้วพระคลังสินค้าเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ มันไม่ใช่มันเป็นการมันเป็นการค้าที่ค่อนข้างที่จะปิดโอกาสไงคะพวก พ่อค้าอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะเสียผลประโยชน์เพราะฉะนั้นสัญญาเบลลิ่งเลยมา มัดมือชกเลยคนไทยไม่มีแล้วพระคลังสินค้าไม่เอาแล้วนะเออพ่อค้าชาวอังกฤษก็สามารถซื้อขายสินค้ากับพ่อค้าไทยได้โดยตรงเลยเป็นผลให้ปริมาณการค้าระหว่างประเทศไทยกับชาติตะวันตกนั้นก็ขยายตัวมากขึ้น อืม ต่อไประบบการผลิตแบบยังชีพก็เปลี่ยนมาเป็นระบบการผลิตเพื่อการค้า คือไม่ใช่แค่กินอยู่กันภายในตัวตัวเรือนแล้วนะ แต่ เราจะกินอยู่แล้วส่งออกด้วยคือเอาไปขายด้วยนั่นเองซึ่งการค้าขายเนี่ยการส่งออกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือข้าวจะเป็นสินค้าสำคัญของเราเลยชาวนาก็จะขยายการผลิตเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตลาดโลก อืม เราจะส่งออกข้าวเป็นสำคัญมากๆ ต่อไปพอเราส่งออกข้าวเป็นสำคัญ สินค้าข้าวของเราได้รับ อ่า ได้รับอะไรอะความนิยมจาก คนเยอะแยะมากมาย เราก็เริ่มรู้สึกแล้ว เอาไม่ได้แล้ว เราต้องมีพื้นที่เพาะปลูกมากๆด้วย เพราะไม่งั้นเราจะปลูกข้าวให้มันเยอะแล้วตอบสนองเอาไปขายได้ยังไงถูกไหม เราก็ต้องมีการขยายพื้นที่การเพาะปลูก การขยายการพื้นที่การเพาะปลูกนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เราจะทำในเขตที่ราบภาคกลางค่ะ ชาวนาจะก็จะ มีการทำชลประทานเพื่อขุดคลองสนับสนุนการทำนาข้าว ซึ่งการทำนาข้าวตอนนั้นก็จะสนุกสนานมากในประเทศไทย คือคนไทยก็ทำนาข้าวก็อย่างจริงจังมาก เพื่อที่จะเอาข้าวนั้นไปขาย เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประเทศชาตินั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจไทยนะ คือหลังจากเราทำสัญญาสนธิสัญญาเบลลิงแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราเปลี่ยนอะไรไปบ้าง เออ ก็อย่างเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลืม มีการติดต่อกับต่างประเทศกว้างขวางขึ้น ยกเลิกระบบพระคลังสินค้า มีการส่งออกข้าว อืม ต่อมามีการขยายพื้นที่เพาะปลูก ต่อมา ห้า คือ ความต้องการใช้แรงงานทำงานในไร่ไถนามันก็มีมากขึ้น ทำให้ทางราชการนั้นเนี่ยต้องลดหย่อนการเกณฑ์แรงงาน อืม คือ แหมคนจะไปเกณฑ์แรงงานอะไรมากมายไม่ได้แล้วแหละ คือมีไร่มีนาต้องไปทำอ่ะ เนี่ยต้องค้าขายอ่ะ ต้องผลิตข้าวเยอะๆ เพราะฉะนั้นก็เลยราชการเนี่ยก็เลยต้องลดหย่อนการเกณฑ์แรงงานไพร่ โดยให้จ่ายเป็นเงินข้าราชการแทน คือ อ่ะ งั้นคุณไม่ต้องมาแล้ว แต่คุณต้องเสียเงิน เพื่อที่ราษฎรนั้นก็จะได้มีเวลาไปทำไร่นามากขึ้น ส่วนงานก่อสร้างของหลวงต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จ้างแรงงานเป็นชาวจีนแทน คือพวกกรรมกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกชาวจีนที่ยากจนมากๆ อพยพมาอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย ก็จะถูกไปทำงานในเรื่องของการขุดคลองสร้างถนนอะไรอย่างงี้แทน เพราะว่าช่วงนั้นเมืองมันก็กำลังขยายด้วยไงคะ เอ่อ พวกการก่อสร้างอะไรเงี้ย มันก็จำเป็นมาก ก็จะเกิดขึ้นอยู่ทั่วไป อ่ะ ต่อไป ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะสินค้าส่งออกเพียงไม่กี่ชนิด เออ คือ เราส่งออกจริงนะ แต่สินค้าส่งออกเรามันไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ คือ เออ เพราะว่ามันก็ไปชนกับระบบอะไรของเขามากมายต่างๆนานาในโลกนี้แหละ เพราะฉะนั้นเขามีการจำกัดการส่งสินค้าออก โดย สินค้าสำคัญสำคัญเลยเนี่ย มีแล้วก็ได้แค่ข้าว ไม้สักดีบุก นี่คือสินค้าสำคัญเลยที่คนไทยใช้ส่งออกในช่วงของหลังการทำสนธิสัญญาเบลลิงกับประเทศอังกฤษนะคะ ต่อไป เกิดระบบเศรษฐกิจแบบใช้เงินตรา มีการจัดตั้งโรงกษาปณ์ยกเลิกเงินเงินพดด้วง แล้วก็ทำให้การซื้อขายคล่องตัวมากขึ้น เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเงินพดด้วงมันปลอมกันง่ายมาก เพราะฉะนั้นคุณอยากมีเงินคุณก็ไปปลอมเงินมา เป็นเงินปลอมก็มีเงินได้กลายเป็นคนมีเงินได้ไงก็ไม่รู้เลย เออแล้วมันก็เป็นอะไรที่ผิดระบบถูกไหมเพราะฉะนั้นต่างประเทศเนี่ยเขามีการใช้เงินแล้วเขามีการสมมุติตัวอย่างแลกเปลี่ยนอย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยคนเราทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากันเงี้ย น้องเป็นคนจับปลาแต่น้องอยากกินเนื้อหมูน้องทำไงเอาปลาไปแลกกับหมูแต่ตอนนี้ทุกวันพอสังคมมันเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นมาคนมันเยอะแยะไปหมดการแลกเปลี่ยนบางทีมันไม่มันไม่เท่ากันอะปลากับหมูอย่างเงี้ยอะปลากว่าจะออกทะเลไปกว่าจะ ไปเจอแต่กลับมาทีนึงจับได้เยอะคือมันต้องมีการคิดค่าต้นทุนค่าอะไรอย่างเงี้ยกำไรเลยขึ้นมาเยอะแยะมากมายวุ่นวายอะ คือค่าของสิ่งต่างๆมันก็ไม่ได้เท่ากันจะมาแลกเปลี่ยนกันก็ไม่ใช่เรื่องเพราะฉะนั้น ก็ทำตัวกลางขึ้นมาในการแลกเปลี่ยนนั่นก็คือเงิน เออซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีเงินใช้คือพดด้วงนั่นเองแต่ก็อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินมันปลอมมันทำปลอมขึ้นได้ง่าย เขาก็เลยตั้งโรงกษาปณ์ขึ้นมาเลยอ่ะผลิตเงินเป็นเหรียญโลหะทำจากดีบุกซึ่งการผลิตเงินแบบนี้นะคะก็คือได้ มาได้อิทธิพลมาจากต่างประเทศก็คือตะวันตกอีกนั่นแหละแล้วก็ยกเลิกเงินพดด้วงไป ก็ทำให้การค้าขายนั้นมันก็สะดวกมากขึ้นนั่นเองกว้างขวางคนก็เออแบบมีเงินแบบเงินมันก็ใช้แลกเปลี่ยนอะไรได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอืม ต่อไป และในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้า ก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจเยอะแยะไปหมด คือหนึ่งการจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อเก็บรวบรวมรายได้ของแผ่นดินจากภาษีอากร อืมก็คือเงินเงินภาษีอากรเนี่ยก็จะเก็บไว้ในที่เนี้ยที่เดียวหอรัษฎากรเนี่ยแหละเพื่อที่เงินมันจะได้ไม่รั่วไหลไปไหน สองการจัดทำงบประมาณแผ่นดิน การจัดทำงบประมาณแผ่นดินนะคะครั้งแรกนั้นก็เริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า การทำเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนทำบัญชีอะน้องๆคือทำรายรับรายจ่ายแต่มันเป็นของแผ่นดินซึ่งมันก็อาจจะมีรายการเยอะแยะไปหมดว่าต้องจ่ายอะไรบ้างรับอะไรมาได้บ้างในแต่ละปีซึ่งตรงนี้มันก็ดีเพราะการทำงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ถึงในเรื่องของการใช้เงินของประเทศแล้วก็ทำให้เรามีเงินเก็บใช่ไหมไม่ใช้เงินจนเกินตัวซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเล็กๆเลยหมายถึงว่าคนปกติก็สามารถไปทำได้ซึ่งประเทศเนี่ยแม้ว่ามันจะมีรายจ่ายที่มันซับซ้อนเยอะแยะไปหมดรายได้ที่มันซับซ้อนเยอะแยะไปหมดแต่การที่เราเอามาทำให้มันเป็นระบบเอามาจดเอามา คีย์ข้อมูลอะไรไว้ทำให้เรารู้ว่าเออ ปีนี้เราใช้เงินไปเท่านี้นะ อ่า ได้รับเงินมาเท่านี้นะแล้วเราจะบริหารเงินยังไงเออเพราะว่าการบริหารเงินภายในประเทศมันเป็นเรื่องใหญ่มันไม่ใช่เป็นเงินของแค่คนสองคนแต่มันเป็นเงินของคนเป็นล้าน อืมเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้อง ยุ่งยากหน่อยเพราะในรัชกาลที่ห้าพระองค์ก็เลยเห็นว่าเอองั้นมาทำบัญชีดีกว่านั่นก็คืองบประมาณแผ่นดินนั่นเองนะคะ จากนั้นก็คือมีการจัดตั้งพระคลังข้างที่พระคลังข้างที่คืออะไรพระคลังข้างที่นะคะเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งหรือหน่วยงานหนึ่งเนี่ยที่ทำหน้าที่รักษาพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นการแยกเงินรายได้ของแผ่นดินออกจากเงินส่วนพระองค์มิให้ปะปนกันเหมือนเมื่อก่อนคือเงินเมื่อก่อนเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยก็มีเงินรายได้ของแผ่นดินทั้งหมดก็คือเงินของพระพระมหากษัตริย์นั่นแหละแต่ ตอนนี้ไม่ได้แล้วทรัพย์ส่วนพระองค์ก็คือทรัพย์ส่วนพระองค์เงินของแผ่นดินก็คือเงินของแผ่นดินคน มีคนนั้นมากขึ้นระบบสังคมมีการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนและมาก มากยิ่งขึ้นเออมันก็เลยต้องทำให้ เราต้องรู้จักทำอะไรให้มันเป็นระบบก็เลยมีการแยกพระคลังข้างที่ออกมานะคะ อ่ะ หอรัษฎากร